เรียนท่านประธานและคณะอนุกรรมการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวกชุดที่ 10 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจัตุรัสตั้งอยู่เลขที่ 70 หมู่ 1 ถนนชัยภูมิสีคิ้ว ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ให้บริการน้ำประปาแก่ลูกค้าจำนวน 17,698 ราย ครอบคลุม 4 อำเภอได้แก่ อำเภอจัตุรัส อำเภอเนินสง่า อำเภอหนองบัวระเว และอำเภอบ้านเข้าบางส่วน พื้นที่ให้บริการ 9,555 ตารางกิโลเมตร ความยาวเส้นท่อรวม 482,000 เมตร โดยมีโครงสร้างอัตรากำลังทั้งสิ้น 31 คน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็น 4 งานคือ งานจัดเก็บรายได้ ดูแลด้านรับชำระค่าน้ำประปาและติดตามหนี้ งานอำนวยการ ดูแลลูกค้าในเรื่องทั่วไปและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร งานบริการและควบคุมน้ำสูญเสีย ดูแลด้านท่อแตก ท่อรั่ว และติดตั้งน้ำประปาให้แก่ลูกค้า งานผลิต ดูแลด้านกระบวนการผลิตน้ำประปา เราไม่เพียงแค่ทำหน้าที่ส่งมอบน้ำประปา แต่เราได้พัฒนาและริเริ่มสิ่งต่างๆ เพื่อยกระดับการให้บริการให้เป็นศูนย์ราชการสะดวกที่แท้จริง และที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เราเข้าใจดีว่าการให้บริการน้ำประปาในเขตพื้นที่ของเรามีความท้าทายเฉพาะตัวที่หล่อหลอมให้เราได้เรียนรู้และไม่หยุดที่จะพัฒนา กปภ.สาขาจัตุรัสใช้แหล่งน้ำดิบจากแม่น้ำชีเป็นหลัก ซึ่งมีปริมาณน้ำที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งที่ระดับน้ำลดลงต่ำอย่างน่าเป็นห่วง ส่วนในฤดูน้ำหลาก คุณภาพน้ำดิบจะมีการเปลี่ยนแปลง นี่คือความท้าทายใหญ่ที่ส่งผลโดยตรงต่อการผลิตน้ำประปาให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า อีกทั้งเรายังมีระบบท่อประปาเดิมบางส่วนที่มีอายุการใช้งานนาน ทำให้เกิดปัญหาท่อแตกท่อรั่วบ่อยครั้ง ส่งผลให้เกิดการสูญเสียน้ำและกระทบต่อแรงดันน้ำในเส้นท่อ นี่คือโจทย์ใหญ่ในการรักษาคุณภาพและปริมาณน้ำส่งถึงมือลูกค้า รวมถึงพื้นที่การให้บริการของเราครอบคลุมเขตชุมชนเมือง ชุมชนชนบท และพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งแต่ละแห่งมีความต้องการและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน บางพื้นที่อยู่ไกล บางกลุ่มเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ อาจมีข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการ ซึ่งเป็นโจทย์ที่เราต้องหาแนวทางแก้ไขกันอย่างต่อเนื่อง และจากความท้าทายเหล่านี้ เราไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรค แต่มองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาการให้บริการให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่กปภ.สาขาจัตุรัสภูมิใจนำเสนอ 1. ด้านความสะดวกและความรวดเร็ว เราได้นำเทคโนโลยีมาเป็นหัวใจของการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่ายในทุกมิติ แอปพลิเคชัน PWA Plus และ PWA Line Official เราได้ผลักดันให้ลูกค้าหันมาใช้แอปพลิเคชันดังกล่าว เพื่อตรวจสอบค่าน้ำ ชำระเงินออนไลน์ แจ้งเตือนน้ำไม่ไหล และปัญหาอื่น ๆ เพื่อลดการเดินทาง ลดเวลารอคอย โดยได้รับการตอบรับจากลูกค้าด้วยสถิติ PWA Always On ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งในปี 2566 มีจำนวนลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชันจำนวน 9,414 ราย ส่วนในปี 2567 จำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็น 10,904 ราย ทำให้กปภ.สาขาจัตุรัสได้รับรางวัลพัฒนาการยอดเยี่ยมระดับเขตประจำปี 2567 อีกทั้งเราได้ติด QR Code ณ จุดต่างๆ ทั้งในและนอกสาขา เพียงแค่ลูกค้าสแกนและตอบข้อมูลสั้นๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงข้อมูล ขั้นตอนการให้บริการ หรือการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เราได้นำระบบที่ช่วยแจ้งเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ หรือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้านท่อแตกท่อรั่ว ได้รวดเร็วขึ้น ผ่านระบบ LINE กลุ่มต่างๆของกปภ.สาขาจัตุรัส Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจัตุรัส และ Call Center 1662 ทำให้เราเข้าแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ลดความเดือดร้อน และการสูญเสียน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ด้านความโปร่งใส ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูล และการให้บริการของเราได้อย่างง่ายดาย ด้วยช่องทางการเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลาย กปภ.ได้ปรับปรุงเว็บไซต์ และโซเชียลมีเดียให้เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูล ขั้นตอนการให้บริการ ค่าธรรมเนียม และประกาศต่างๆ ได้อย่างโปร่งใส โดยลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการดำเนินงาน ในด้านมาตรการส่งเสริมคุณธรรม และความโปร่งใสของกปภ.ได้ที่ เว็บไซต์ www.pwa.co.th/supportunit/measures ทั้งนี้ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน หรือ ITA ของกปภ.ประจำปีงบประมาณ 2567 มีผลคะแนนเฉลี่ยโดยรวมเท่ากับ 96.20 คะแนน จัดอยู่ในระดับผ่านดี เราให้ความสำคัญกับทุกเสียงของลูกค้า โดยมีช่องทางการรับฟังข้อคิดเห็น ข้อร้องเรียนที่หลากหลาย เข้าถึงง่าย ผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life Line Official โทรศัพท์สำนักงาน และ Call Center 1662 ทุกข้อร้องเรียนจะถูกบันทึกและติดตามผล พร้อมแจ้งความคืบหน้าให้กับผู้ร้องเรียนทราบ ทำให้เกิดความโปร่งใสและความไว้วางใจ ที่สาขาของเรายังได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับทุกคน โดยมีทางลาด มีห้องน้ำ ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ และเคาน์เตอร์บริการต่ำ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม 3. ด้านนวัตกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าและรับมือกับปัญหาที่ซ้ำซ้อน เราได้นำนวัตกรรมมาใช้ในการแก้ไขปัญหาและสร้างความยั่งยืนให้แก่ลูกค้า คือ ระบบการแจ้งเตือนน้ำดิบไม่ขึ้นโรงกรอง กรณีที่น้ำดิบไม่ขึ้นโรงกรอง เช่น ไฟฟ้าดับที่สถานีสูบน้ำดิบ ท่อน้ำดิบแตก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตน้ำ ไม่สามารถจ่ายน้ำประปาให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และเกิดข้อร้องเรียนตามมา จึงเป็นเหตุผลที่ได้คิดค้นอุปกรณ์ ช่วยในการแจ้งเตือนสถานะน้ำดิบขึ้นโรงกรอง เพื่อลดผลกระทบต่อกระบวนการผลิตน้ำ และการจ่ายน้ำประปา ลดการส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกค้า และลดข้อร้องเรียนกับลูกค้าได้ แอปพลิเคชัน LINE Official ของกปภ.สาขาจัตุรัส เหตุผลเพื่อต้องการให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบายในการแจ้งข้อมูลทางด้านท่อแตกท่อรั่ว หรือเรื่องอื่น ๆ เราจึงได้จัดทำแอปพลิเคชัน LINE Official อย่างง่ายและไม่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ลูกค้าใช้แจ้งปัญหาเกี่ยวกับการใช้น้ำประปา โดยได้กำหนดให้ลูกค้าสแกน QR Code LINE Official เพื่อแจ้งปัญหาในการใช้น้ำประปา แล้วแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ กดเลือกหัวข้อของปัญหาต่างๆ และกดส่ง เพียงเท่านี้เมื่อสาขาได้รับข้อมูลจากลูกค้า ปัญหาต่างๆ ก็จะได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที 4. ด้านพื้นที่สีเขียว เราเชื่อว่าการให้บริการที่ดีต้องมาพร้อมกับสภาพแวดล้อมที่ดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราจึงเน้นการสร้างสรรค์พื้นที่สีเขียวทั้งภายในและภายนอกตัวอาคาร เราได้จัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งของสาขาให้เป็นสวนหย่อมเล็กๆที่ร่มรื่น เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้มาใช้บริการ และยังเป็นปอดเล็กๆของชุมชน เราส่งเสริมการจัดการพลังงานและทรัพยากร โดยการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการจัดการขยะภายในสาขาอย่างเป็นระบบ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชน 5. ด้านการตอบสนองความต้องการและการมีส่วนร่วมกับชุมชน สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดคือ การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เราไม่เพียงแค่ให้บริการ แต่เรามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกค้าอย่างแท้จริง ด้วยการจัดทำโครงการต่างๆ เช่น โครงการน้ำประปาดื่มได้ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่สำคัญที่กปภ.ร่วมมือกับกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับคุณภาพน้ำประปาให้ได้มาตรฐาน สามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า ซึ่งเราได้ดำเนินโครงการที่เทศบาลตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ โครงการเครือข่ายอาสากปภ.เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมและการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างกปภ.สาขาจัตุรัสกับชุมชน โดยมีผู้นำชุมชนเป็นตัวแทนสำคัญในการขับเคลื่อนเพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ การบริการเข้าถึงได้รวดเร็ว และการแก้ไขปัญหาเป็นไปได้อย่างตรงจุด โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ การยกระดับคุณภาพชีวิตของลูกค้าในเขตพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันกปภ.สาขาจัตุรัสมีสมาชิกในกลุ่ม อสป.กปภ.สาขาจัตุรัสจำนวน 63 ราย โครงการกปภ.อปท.เพื่อปวงชน เป็นโครงการที่เราใช้ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำประปา ช่วยพัฒนาศักยภาพขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการผลิตและการจัดการน้ำประปา เพื่อให้ลูกค้าในท้องถิ่นมีน้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเราได้จัดกิจกรรมณองค์การบริหารส่วนตำบลชีบน อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ โครงการอาสาเพื่อปวงชน เน้นการให้ความรู้ การสร้างจิตสำนึก และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้กับเยาวชน ในการดูแลรักษาและใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างยั่งยืน ซึ่งกปภ.สาขาจัตุรัสได้ดำเนินการร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองบัวใหญ่ ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โครงการรวมพลังจิตอาสากปภ.เฉลิมพระเกียรติปีที่ 2 เป็นการรวมพลังความจงรักภักดีกับการลงมือปฏิบัติเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลรักษาแหล่งน้ำ เพื่อให้ลูกค้ามีน้ำสะอาดใช้อย่างยั่งยืน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งกปภ.สาขาจัตุรัสได้ดำเนินการร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัวระเว ในการอนุรักษ์พัฒนาบึงหนองบัวระเวต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โครงการปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน เป็นกิจกรรมที่กปภ.สะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการฟื้นฟูป่าเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับประเทศ โครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสให้โรงเรียน เน้นการนำความเชี่ยวชาญด้านประปาของกปภ.สาขาจัตุรัสมาช่วยเหลือโรงเรียนให้มีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอและปลอดภัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขอนามัยของนักเรียน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ โครงการเปลี่ยนขยะเป็นโอกาสปีที่ 2 โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการลดปริมาณขยะ และสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับพนักงานและชุมชน โดยการนำขยะรีไซเคิลที่รวบรวมได้ไปจำหน่าย เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือสังคม ซึ่งในปี พ.ศ. 2567 เราได้นำเงินจากการขายขยะถวายเป็นปัจจัยให้แก่วัดปทุมชาติ บ้านหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โครงการเติมใจให้กัน เป็นโครงการที่เราจัดทีมงานลงพื้นที่ชุมชน เพื่อให้บริการรับคำร้องขอติดตั้งน้ำประปาใหม่ ให้คำปรึกษา พร้อมทั้งรับฟังปัญหาโดยตรงจากลูกค้า รวมถึงจัดทีมช่างออกไปตรวจสอบและซ่อมแซมระบบท่อน้ำประปาภายในบ้านของลูกค้า โดยไม่คิดค่าแรง หรือคิดเฉพาะค่าอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหาย เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้า โครงการจ่ายปุ๊บติดปั๊บ เป็นอีกหนึ่งความพยายามของเราในการปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบัน ที่ต้องการความรวดเร็วและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รวมถึงกิจกรรมการออกเยี่ยมลูกค้าผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเรามีความใส่ใจและให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ จากสิ่งที่เราพัฒนาและริเริ่มเหล่านี้ ล้วนส่งผลประโยชน์โดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของลูกค้า ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องรอคิวนาน ปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ด้วยบริการที่ใส่ใจ โปร่งใส และตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น มั่นใจในบริการของกปภ.และมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกปภ.สาขาจัตุรัสกับชุมชน เรา กปภ.สาขาจัตุรัส ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อยกระดับการให้บริการให้เป็น ศูนย์ราชการสะดวกที่แท้จริง และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกค้าในพื้นที่อย่างยั่งยืน